สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ครับสวนป่าดีไซน์ครับพาเพื่อนๆมาที่โคกหนองนานะครับ ของท่านพระอาจารย์นะครับ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ใกล้ๆกับตัวเมืองอำนาจเจริญครับ เป็นบริเวณทุ่งนานะครับที่ถูกปรับเป็น โคกหนองนานะครับ ทำเป็นระบบเกษตรนะครับเป็นพุทธเกษตรนะครับ เป็น เกษตรเพื่อ แบ่งปัน เพื่อ ทำเป็นสื่อการ สอนวิชาการใช้ชีวิตนะครับ ของท่านพระอาจารย์ นะมีครบทุกอย่างนะครับเพื่อนๆครับนะ หน่อไม้ก็มีนะฮะ งามเลยนะครับ บริเวณตรงนี้เป็น ที่ตั้งของบ้านโนนแดงและก็บ้าน บ้านดอนแดงและก็บ้านโนนจานนะครับบริเวณแถวนี้ครับเป็นที่ราบลุ่มนะครับ เป็นที่ลุ่มทุ่งนานะครับ น้ำก็ อุดมสมบูรณ์นะครับ อยู่ใกล้เขตคลองชลประทานด้วยนะ นะครับ ผลผลิตกำลังโตนะฮะ กล้วยเยอะมากนะครับเพื่อนๆครับ ถือว่าเป็นต้นแบบนะครับ เป็นต้นแบบของการทำเกษตรนะครับ อันนี้จะเป็นในรูปแบบหนึ่งเนาะนะ นะส่วนสวนป่าเองนะครับก็นำเสนอในการของการอนุรักษ์ต้นไม้การปลูกป่านะครับส่วนตรงนี้คือเป็นการปลูกเพื่อ นะครับเป็นของกินนะครับ ต้นไม้ของพระอาจารย์ก็มีนะฮะ แต่ที่สวนของสวนป่าเองนะครับจะเป็นเน้นเรื่องการปลูกเพื่ออนุรักษ์ ต้นไม้นะครับเป็นเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ คือถ้าเรามีป่าครับระบบนิเวศมันถึงจะดีเนาะ แต่ถ้าเป็นคือ คือระบบของการ ทำเกษตรแบบนี้ครับก็คือ อันนี้คือบริเวณของของท่านจะเป็นที่ใกล้กับชลประทานแล้วก็เป็นที่ราบลุ่มนะครับ ไม้ยางนาก็มีนะฮะ มีสระน้ำมาเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ไม้พยุงก็โตแล้วนะครับ บริเวณตรงนี้ครับต้นตะเคียนกำลังงามนะครับ ขาก็มีนะครับเพื่อนๆครับ เป็นตัวอย่างของการทำ ทำเกษตรผสมผสานนะครับ พื้นที่บริเวณตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่ที่เหมาะมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเขตลุ่ม ลุ่มน้ำนะครับ ปลูกอะไรก็งามนะครับ บริเวณทุ่งนาของ นะท่านพระอาจารย์นะครับก็นะ ช่วงนี้น้ำเต็มนะครับเพราะว่า นะฝนตกดีนะ ฝนมาหลายรอบแล้วนะครับ บริเวณตรงนี้ครับเขาเรียกว่าบ้าน นนจานะครับเป็นเป็นบริเวณที่เชื่อมต่อกับบ้านดอนแดงนะครับ ตรงนี้เห็นท่านพระอาจารย์บอกว่าเขาปลูกหญ้านะครับ เป็นลูกศิษย์ของท่านมาปลูกหญ้า แต่ไม่ทราบสายพันธุ์นะครับ น่าจะเป็นหญ้าเอาไว้เลี้ยงสัตว์นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงช่วงหน้านาแล้วนะครับ ปีนี้ก็ฝนค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆครับ ที่บริเวณของสวนป่าเองนะครับก็ นะครับ ต้นไม้ก็กำลังงามนะฮะ วันนี้ครับมีโอกาสดีครับได้มาที่ นะบริเวณของนะ ก็ต้องเรียกว่าพุทธเกษตรเนาะนะเพราะว่าเป็นพระอาจารย์เป็นผู้ทำนะครับ เป็นผู้สร้างขึ้นมา พุทธเกษตรนะครับ โคกหนองนาพุทธเกษตรนะครับ นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่นะชื่นชอบบรรยากาศนะครับเนาะ ก็แวะมาชมคลิปของสวนป่าดีไซน์ได้นะครับ ก็จะนำเสนอเรื่องราวของการปลูกป่าสร้างป่าการทำโคกหนองนา การปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ สวนป่าจะนำเสนอเรื่องราว แบบนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ชื่นชอบครับ แต่ในบริบทของแต่ละพื้นที่ครับจะไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆครับ อย่างเช่น เพื่อนๆบางคนอาจจะมาเห็นโอ้นะครับมีสระน้ำ มีคลองไส้ไก่อะไรประมาณนี้เนาะ บางคนก็อยากจะมีนะครับแต่ว่าบางคนพื้นที่ครับพื้นที่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับ เราต้องปรับไปตามสภาพพื้นที่บางคนเป็นพื้นที่โคกแห้งแล้งนะครับ เราก็ต้องจัดเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะเหมือนอย่างพื้นที่ของสวนป่านะครับจะเน้น ปลูกต้นไม้ก่อนนะครับ ปลูกป่านะครับ พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ นะครับ นะเพราะว่าพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่กว้างนะครับเป็นพื้นที่ยาวๆนะครับ ก็ปลูกต้นไม้ก่อนจากนั้นก็ค่อยมาเสริมที่ เรื่องระบบน้ำ นะครับ แต่ตรงนี้ของท่านพระอาจารย์ท่านใช้วิธีการขุดนะครับ นะเพราะว่าเป็นที่ราบลุ่มขุดแล้วก็จะมีน้ำเลยนะครับ นะเพราะว่าเป็นที่ลุ่มน้ำ นะ นะก็ที่เคยเห็นเนาะพื้นที่บางพื้นที่ของนะเพื่อนๆบางคนพอไปขุดแล้วครับเป็นพื้นที่ดินทรายเนาะพื้นพื้นที่ดินทรายแห้งๆนะครับแล้วพอไปขุดแล้วมันไม่มีน้ำนะครับ นะครับเนาะ คือ ถ้าถ้าเรารอน้ำฝนอย่างเดียวบางทีก็มันไม่เพียงพอนะครับ ที่ที่สำคัญมากครับก็คือ ถ้ามีระบบน้ำใต้ดินนะครับ แล้วใช้ เป็นโซลาร์เซลล์นะครับถ้าพื้นที่ห่างไกลเนาะจะได้ประหยัดนะครับ เพราะสวนป่าไปเห็นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็สนใจนะครับ อย่างในพื้นที่ของผมครับ ที่ยังขาดอยู่ก็คือขาดเรื่องของ เรื่องไฟนะครับ เรื่องที่เราจะเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ นะครับใช้ตลอดนะครับ เพื่อเติมเต็มให้ พื้นที่ของเรามีน้ำตลอดนะครับ กล้วยของพระอาจารย์เยอะมากนะครับ <laughs> กล้วยเยอะนะ กล้วยงามมาก ของกินเยอะนะฮะ นะอ้อยก็มีนะครับเพื่อนๆตรงโน้นครับ ถือว่าวันนี้พา พาชมเกษตรแบบจุใจเลยนะครับ แบบเต็มอิ่มนะครับเพื่อนๆครับ ปัจจัยที่สำคัญครับเรื่องน้ำนะครับ คือบริเวณตรงนี้ครับท่านพระอาจารย์ก็จะมีน้ำใต้ดินด้วยแล้วก็จะมีน้ำตรงคลองด้วยนะครับเพราะว่า นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับสวนป่าเองก็ก็รู้นะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับพื้นที่ของคนอื่นนะครับที่ที่เป็นพื้นที่โคกนะครับ อย่างน้อยครับถ้าถ้าเกิดเราไม่มีน้ำครับเราต้อง จัดหาแหล่งน้ำก่อนครับก็คืออาจจะใช้น้ำใต้ดินเนาะ แล้วก็มีระบบ นะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับถ้าอยู่ห่างไกลไฟฟ้า แต่ว่าถ้าเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ได้จะดีนะครับเพราะว่าเราจะได้ประหยัดค่าไฟฟ้านะครับ เนาะใช้พลังงานโดยตรงจากแสงแดดนะครับ ครับผม ก็วันนี้ถือว่านำมาให้ชมแล้วก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเนาะแล้วก็ ให้ดูเพื่อเป็นการศึกษาไปด้วยกันครับ เพราะว่าของสวนป่าเองก็ยังทำไม่ได้ขนาดนี้นะ <laughs> พี่น้อง นะครับยังเป็น ยังมีป่านะแต่ว่าปีนี้ก็โอเคครับ ของผมมีต้นไม้แล้วนะปีนี้ มีต้นไม้นะห้าปีแล้วนะได้ป่า สมความตั้งใจจากนั้นก็คงจะนะปรับปรุงเรื่องตรงนี้ครับ เรื่องของที่จะ ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ ก็ปรับไปตามบริบทนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับ นำโคกหนองนามาให้เพื่อนๆได้ดมเอ่อมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ครับผม อ่าคลิปนี้ครับต้องจากลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะคลิปหน้าครับ สวัสดีทุกท่านครับ